โอเค ส่งงานครับ Civic FD 1.8 ไป คันนี้จูนโซฮอล95 นะครับ AF เดินเบา แทบจะจับค่าไม่ได้เลย แต่คันนี้ ถอด cat ออกแล้ว มี header มีปลายท่อ นะครับ เครื่องเดิมไม่ได้ modify รถเดิมๆนะครับ ล้อ 17 ด้วย ดูไมล์กัน ไมล์200,000 กว่านะครับ ทำได้หมดครับ ยัน ไมล์5-6 แสนก็ทำกันได้ อ่ะ มา เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกัน Civic FD 1.8 นะครับ remap น้ำมันโซฮอล95 โอเค มีท่อ มี head ลองดู จอดออกนะครับ โอเค อ่ะ จูนถนนจูนสด ทุกคันนะครับ วิ่งจับ AF ของเรา P-Tuned ไม่ได้ มาถึงแล้วเสียบคอมโยนไฟล์ลงจบเก็บเงินไม่นะครับ อันนี้จะวิ่งจูนจนกว่าจะได้ค่าที่ดีที่สุด อ่ะ ลองดูครับเรื่องอัตราเร่งกับรถเดิมๆว่าแตกต่างกันแบบไหน โอเค ขอบคุณครับ